พี่เพิ่น สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายสำรวยกะแวะมาเยี่ยมยาย น้องแม่คนที่หนึ่ง เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง ทั้งหมดสามคน คนที่สองกะเฒ่าหัวหงอกกว่านี้อีก ลาวให้กล้วยหวีบักใหญ่มา แม่ใหญ่สำรวยกะสิให้ลาวห่อข้าวต้มให้กิน ลาวห่อข้าวต้มแซ่บ ข้าวสารกะบ่ได้สีดอกพี่น้อง ลาวกะอยู่ตามภาษาคนเฒ่า เฮือนกะหลังใหญ่ใหญ่ แต่กะเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย บักหมากบักไม้ ของกินของอยากบ่อึดบ่อยากในฮั้วในสวน ลาวซื้อบล็อกมา ลาวสิอันนั้นแหมพี่น้อง ลาวสิ พี่น้องเอ้ย สิให้ชมสวนน้องแม่ น้องสาวแม่ น้องสาวแม่ แต่กี้แม่ใหญ่สำรวยกะอยู่นำลาว ยายพาเอิ้นชื่อเลยได๋พี่น้อง นี่เฮือนลาว แต่บ่ทันแล้ว บ่ทันได้ทาสี บ่ทันได้ปูกระเบื้อง เบิ่งบักไม้บักม่วงเบิ่งพี่น้อง เป็นตาออนซอนบ่เจ้าว่า ออนซอนคือหยังนี่ มีฮอดบักยมชิดแหม มันหักส้มส้ม ยายสำรวยกินบ่เป็น มันส้มโพด นี่ลาวเก็บหมดเด้นี่ แล้วเหลือแต่บักม่วง แล้วนี่ก็บ่ค่อยอยากส้มอยากแซวพี่น้อง กะมาอัดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ไปหม่องใดก็แม่ยายสำรวยก็คนชอบถ่ายรูป ชอบอัดคลิปแหมพี่น้อง อันนี้ก็บักม่วงม่วงพี่น้อง น้องเขยข่อยก็ดีดี ขนแต่แนวมาปลูก เอามาผากป้าพร้อม ผักกะเดาก็แต่ซื้อพี่น้อง ซื้อมาแล้วว่า อันเจ้าเบิ่งนี่ ผักกะเดาสีม่วงก็มี ผักกะเดาสีม่วง บักม่วง บักหยังมีหมดซุแนวพุ้น เบิ่ง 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 ทางพุ้นก็มีบักพร้าวหน่วยใหญ่ บักพร้าวหน่วยดก ปลูกจิ้มกันอยู่ จักอีหยังเป็นอีหยังดอกสวนลาวน่ะ ลาวผู้เฒ่าแต่ลาวขยันเด้พี่น้อง ลาวขยัน ลาวมีแป้นหมดสวนลาวพุ้น ลาวปลูกบักพร้าว ปลูกอีหยังต่ออีหยังจิ้มกันไว้เต็มอยู่ จิ้มกันไว้ แล้วว่าตัวใดมันอันใหญ่ลาวก็สิตัดถิ่ม พี่น้อง ข่อยสิให้เจ้าเบิ่ง นี่หน่วยบักพร้าว มันค่ำแล้วพี่น้อง ข่อยเข้ามาค่ำ มื้อวานมื้อก่อนข่อยก็มาเก็บเอาของลาวไปไหว้ปู่ สองหน่วย สามหน่วย ไปกินหน่วยหนึ่ง ลาวก็ว่าแต่ขโมยมาลักแล้วว่า ลาวโทรไปถาม มึงได้เก็บบ่ ของเก็บ บอกว่ากล้องอยู่ตัว ว่าซั่นดอก พู้นพี่น้อง บักพร้าวต้นบ่ทัน นี่ ต้นขนาดนี้เอง จับถึงเลยแหม ดกคัก ดกคัก ดกดี นี่ บักหมาก บักหยังลาวปลูกพี่น้อง อุ้ย น้องเขยข่อย มาแต่ละเทื่อขนแต่หมากไม้มาปลูก หมากยายปลูกนี่ นี่เล้าข้าวลาว คนโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีเล้าข้าว คนสมัยแต่เก่า สวนไม้สวนหมากลาว ต้นหมากลาวก็สูงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ตัดถิ่มแล้ว มันสูง เพิ่นก็สิได้ปลูกอันใหม่ พุ้นเฮือนลาวยกปานศาลาวัด เจ้าว่า อัน บักส้มโอนี่ก็หน่วยดีดี แต่ว่ามันบ่ได้บำรุงเนาะ ภาษาผู้เฒ่าเนาะ ข้อยก็ยาก บ่ได้เอาขี้งัวขี้หยังมาให้ลาว ภาษาหลานข้อยก็เด็กน้อย มันบ่ฮู้เรื่องแหม คนกำลังเรียนมหาลัย ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็อยู่ ม.5 ม.6 นี่ล่ะ ข้อยก็มา ข้อยก็อยากมาถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ละมื้อเฮ็ดคลิปอยู่แต่นำสวนหลายกะ มันเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามแม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป แม่ใหญ่สำรวยก็เฮ็ดคลิปบ่เก่งดอกพี่น้อง เฮ็ดคอนเทนต์บ่ดีนำเขา แต่ว่าก็ อันเบิ่งให้แหน่ เพื่อยามเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำมันเก่งว่าซั่นเถาะ อันนี้ลาวกะผู้เฒ่าแม่นเฒ่าธรรมดาเด้พี่น้อง เฒ่าฮู้เก็บฮู้ออมเด้ เก็บเงินนี่สิไว้ถ้าล้อมฮั้วเด้พี่น้อง ล้อมฮั้ว เบิ่งไปหยังลาวซื้อของมา ไว้แซวอยู่ ลาวสิล้อมฮั้วพุ้น ลาวสิล้อมฝั่งพุ้น เพราะว่าแถวนี้มันนั่นแหม เบิ่งพี่น้อง เบิ่งลาวปลูกหญ้าแหม หญ้าห่อละ 15 บาทแล้ววะ บ่ต้องไปซื้อเขี้ยวดอก ปลูกแล้วก็ซอยเขี้ยวเอาเองแล้ววะ ยกโป้เบิ่งยาย กดไลค์ กดแชร์ เออ ยายสำรวยนี่ รอตัวคนเฒ่าแชร์ดี กดไลค์กดแชร์ดีเท่าใด บ่ได้อยู่ซื่อๆได้นี่ เห็นบักอัน อิหยัง เนาะ ทุเรียน ดอกไม้ดอกหยังนี่ นี่ ฮั้วสวนเพิ่น เฮือนเพิ่น คันเฮ็ดแล้วแม่ใหญ่เอ้ย พี่น้องเอ้ย ใหญ่คัก สวนใหญ่นำ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ค่ำแล้วก็สิเมือเฮือน เปิดไฟไว้ให้ย่าอยู่ ลาวกินข้าว เบิ่งสิให้ส่องเบิ่งจักหน่อย เฮือนลาวอยู่กับหลาน ข้างในเด้พี่น้องนี่ ลาวก็มีระเบียบเรียบร้อยได้ พุ้น ของลูกของหลานลาว ค่ะ โอเค พี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่เพิ่น สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายสำรวยกะแวะมาเยี่ยมยาย น้องแม่คนที่หนึ่ง เหลือเท่านี้แหละพี่น้อง ทั้งหมดสามคน คนที่สองกะเฒ่าหัวหงอกกว่านี้อีก ลาวให้กล้วยหวีบักใหญ่มา แม่ใหญ่สำรวยกะสิให้ลาวห่อข้าวต้มให้กิน ลาวห่อข้าวต้มแซ่บ ข้าวสารกะบ่ได้สีดอกพี่น้อง ลาวกะอยู่ตามภาษาคนเฒ่า เฮือนกะหลังใหญ่ใหญ่ แต่กะเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย บักหมากบักไม้ ของกินของอยากบ่อึดบ่อยากในฮั้วในสวน ลาวซื้อบล็อกมา ลาวสิอันนั้นแหมพี่น้อง ลาวสิ พี่น้องเอ้ย สิให้ชมสวนน้องแม่ น้องสาวแม่ น้องสาวแม่ แต่กี้แม่ใหญ่สำรวยกะอยู่นำลาว ยายพาเอิ้นชื่อเลยได้พี่น้อง นี่เฮือนลาว แต่บ่ทันแล้ว บ่ทันได้ทาสี บ่ทันได้ปูกระเบื้อง เบิ่งบักไม้บักม่วงเบิ่งพี่น้อง เป็นตาออนซอนบ่เจ้าว่า ออนซอนคือหยังนี่ มีฮอดบักยมชิดแหม มันหักส้มส้ม ยายสำรวยกินบ่เป็น มันส้มโพด นี่ลาวเก็บหมดเด้นี่ แล้วเหลือแต่บักม่วง แล้วนี่ก็บ่ค่อยอยากส้มอยากแซวพี่น้อง กะมาอัดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ไปหม่องใดก็แม่ยายสำรวยก็คนชอบถ่ายรูป ชอบอัดคลิปแหมพี่น้อง อันนี้ก็บักม่วงม่วงพี่น้อง น้องเขยข่อยก็ดีดี ขนแต่แนวมาปลูก เอามาผากป้าพร้อม ผักกะเดาก็แต่ซื้อพี่น้อง ซื้อมาแล้วว่า อันเจ้าเบิ่งนี่ ผักกะเดาสีม่วงก็มี ผักกะเดาสีม่วง บักม่วง บักหยังมีหมดซุแนวพุ้น เบิ่ง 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 ทางพุ้นก็มีบักพร้าวหน่วยใหญ่ บักพร้าวหน่วยดก ปลูกจิ้มกันอยู่ จักอีหยังเป็นอีหยังดอกสวนลาวน่ะ ลาวผู้เฒ่าแต่ลาวขยันเด้พี่น้อง ลาวขยัน ลาวมีแป้นหมดสวนลาวพุ้น ลาวปลูกบักพร้าว ปลูกอีหยังต่ออีหยังจิ้มกันไว้เต็มอยู่ จิ้มกันไว้ แล้วว่าตัวใดมันอันใหญ่ลาวก็สิตัดถิ่ม พี่น้อง ข่อยสิให้เจ้าเบิ่ง นี่หน่วยบักพร้าว มันค่ำแล้วพี่น้อง ข่อยเข้ามาค่ำ มื้อวานมื้อก่อนข่อยก็มาเก็บเอาของลาวไปไหว้ปู่ สองหน่วยสามหน่วย ไปกินหน่วยหนึ่ง ลาวก็ว่าแต่ขโมยมาลักแล้ววะ ลาวโทรไปถามมึงได้เก็บบ่ ของเก็บ บอกอากองอยู่ตัวว่าซั่นดอก พู้นพี่น้อง บักพร้าวต้นบ่ทัน นี่ ต้นขนาดนี้เอง จับถึงเลยแหม ดกคัก ดกคัก ดกดี นี่ บักหมาก บักหยังลาวปลูกพี่น้อง โอ้ย น้องเขยข่อย มาแต่ละเทื่อขนแต่หมากไม้มาปลูก บักหมากยายปลูก นี่ เล้าข้าวลาว คนโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีเล้าข้าว คนสมัยแต่เก่า สวนไม้สวนหมากลาว ต้นหมากลาวก็สูงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้ตัดถิ่มแล้ว มันสูง เพิ่นก็สิได้ปลูกอันใหม่ พู้นเฮือนลาวยกปานศาลาวัด เจ้าวะ อัน บักส้มโอนี่ก็หน่วยดีดี แต่ว่ามันบ่ได้บำรุงเนาะ ภาษาผู้เฒ่าเนาะ ข่อยก็ยาก บ่ได้เอาขี้งัวขี้หยังมาให้ลาว ภาษาหลานข่อยก็เด็กน้อย มันบ่ฮู้เรื่องแหม คนกำลังเรียนมหาลัย ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็อยู่ ม.5 ม.6 นี่ล่ะ ข่อยก็มา เขาก็อยากมาถ่ายรูปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ละมื้อเฮ็ดคลิปอยู่แต่นำสวนหลายกะ มันเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามแม่ใหญ่สำรวยแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่สำรวยเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไป แม่ใหญ่สำรวยก็เฮ็ดคลิปบ่เก่งดอกพี่น้อง เฮ็ดคอนเทนต์บ่ดีนำเขา แต่ว่าก็ อันเบิ่งให้แหน่ เพื่อยามเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำมันเก่งว่าซั่นเถาะ อันนี้ลาวกะผู้เฒ่าแม่นเฒ่าธรรมดาเด้พี่น้อง เฒ่าฮู้เก็บฮู้ออมได้ เก็บเงินนี่สิไว้ถ้าล้อมฮั้วได้พี่น้อง ล้อมฮั้ว เบิ่งไปหยังลาวซื้อของมา ไว้แซวอยู่ ลาวสิล้อมฮั้วพุ้น ลาวสิล้อมฝั่งพุ้น เพราะว่าแถวนี้มันนั่นแหม เบิ่งพี่น้อง เบิ่งลาวปลูกหญ้าแหม หญ้าห่อละ 15 บาทแล้ววะ บ่ต้องไปซื้อเขี้ยวดอก ปลูกแล้วก็ซอยเขี้ยวเอาเองแล้ววะ ยกโป้เบิ่งยาย กดไลค์ กดแชร์ เออ ยายสำรวยนี่ รอตัวคนเฒ่าแชร์ดี กดไลค์กดแชร์ดีเท่าใด บ่ได้อยู่ซื่อๆได้นี่ เห็นบักอัน อิหยัง หึ เนาะ ทุเรียน ดอกไม้ดอกหยังนี่ นี่ ฮั้วสวนเพิ่น เฮือนเพิ่น คันเฮ็ดแล้วแม่ใหญ่เอ้ย พี่น้องเอ้ย ใหญ่คัก สวนใหญ่นำ กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ค่ำแล้วก็สิเมือเฮือน เปิดไฟไว้ให้ย่าอยู่ ลาวกินข้าว เบิ่งสิให้ส่องเบิ่งจักหน่อย เฮือนลาวอยู่กับหลาน ข้างในเด้พี่น้องนี่ ลาวก็มีระเบียบเรียบร้อยได้ พุ้น ของลูกของหลานลาว ค่ะ โอเค พี่น้อง สวัสดีค่ะ